การเพิ่มทุนของ MINT หลายคนที่สนใจหุ้น MINT น่าจะได้ยินข่าวในช่วงนี้ว่าบริษัท MINT เนี่ยมีการเตรียมเพิ่มทุน ซึ่งในการเพิ่มทุนครั้งนี้ของ MINT เนี่ยจะออกมาทั้ง2รูปแบบก็คือหุ้นเพิ่มทุน และก็เรื่องของ warrant ที่รอเพื่อขอมติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 มิถุนายน 63 นี้ ใครสงสัยสนใจในประเด็นนี้มาดูคลิปนี้กันค่ะ ก็ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ย ซึ่งทางเพจหมอยุ่งอยากมีเวลาเนี่ยก็ได้รวบรวมคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้น งบการเงิน เรื่องของกองทุนรวม ที่ อธิบายแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ MINT หรือบริษัท Minor International จำกัดมหาชนเนี่ยก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมทั้งในและก็ต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์อย่างเช่นอนันตรา แมริออท และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีธุรกิจร้านอาหารในหลากหลายแบรนด์ที่เรารู้จักกันอย่างเช่นเรื่องของ The Pizza Company Swensen และที่มีข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือ MINT ได้เข้าซื้อบอนชอนนั่นเอง โดยสัดส่วนรายได้ของ MINT ในปี 62 เนี่ยสัดส่วนรายได้เนี่ยมาจากธุรกิจโรงแรมถึง 70% และ ธุรกิจร้านอาหารอีกประมาณเกือบ 20% ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นรายได้อื่นๆ จากวิกฤตเรื่องของโควิด -19 นั้นเนี่ยศูนย์กลางของพายุวิกฤตครั้งนี้ก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งโรงแรมและก็สายการบินก็โดนกระทบหนัก ดังนั้น MINT เนี่ยก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากวิกฤตในครั้งนี้ ทั้งโรงแรมในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยต่างก็โดนกระทบหมด ข้อดีของบริษัท MINT เนี่ยก็คือมีการกระจายรายได้ทั้งธุรกิจโรงแรมแล้วก็มีเรื่องของร้านอาหารเนี่ยมาเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มีการกระจายรายได้ทั้งในและก็ต่างประเทศในหลายๆประเทศ ส่วนข้อด้อยที่สำคัญของ MINT เนี่ยก็คือเรื่องของหนี้สิน ซึ่งมีอัตราส่วน D ต่อ E ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 เท่า ดังนั้นเมื่อรายได้สะดุดและก็หนี้สินค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของกิจการได้ ซึ่ง MINT เนี่ยก็เลยมีแผนในการเพิ่มทุน ซึ่งครั้งนี้จะออกมาทั้งลักษณะของหุ้นเพิ่มทุน แล้วก็เรื่องของ warrant การเพิ่มทุนเนี่ยก็จะมีข้อดีกับบริษัทมากกว่าในเรื่องของการออกหุ้นกู้ ซึ่งทั้งหุ้นกู้และก็การเพิ่มทุนเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการหาเงินเข้ามาบริษัทเพื่อบริหารสภาพคล่องหรือขยายกิจการ แต่ว่าการเพิ่มทุนเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้อัตราส่วน D ต่อ E ratio เนี่ยดีขึ้น แต่ถ้าเป็นลักษณะของการออกหุ้นกู้เนี่ยก็จะทำให้สัดส่วนหนี้สินเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก การออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อเสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นสามัญเดิมของบริษัทเนี่ยตามสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยก็จะออกมาในอัตราส่วนหุ้นสามัญเดิมไม่ต่ำกว่า 6.45 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นใหม่นั่นเอง เช่น ถ้าเรามีหุ้น MINT อยู่เดิม 1,000 หุ้น เราก็จะมีสิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนใหม่ในครั้งนี้เนี่ยได้เท่ากับ 1,000 หาร 6.45 เพราะ 6.45 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นใหม่ ก็คือเราก็จะมีสิทธิ์ซื้อหุ้นใหม่ของ MINT ได้เนี่ยที่ประมาณ 155 หุ้น ส่วนราคาที่เขาจะขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็ยังไม่ทราบ บริษัทเนี่ยแจ้งว่าจะมีการคิดคำนวณจากราคาตลาดเฉลี่ย 7-15 วัน ก่อนที่จะมีการประกาศราคาขายนั่นเอง โดยก็จะมีส่วนลดให้ไม่เกิน 15% จากราคาเฉลี่ยนี้ เช่น สมมุติว่าราคาเฉลี่ย 7-15 วันก่อนประกาศราคาขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 บาท แล้วก็มีส่วนลดให้ 15% ดังนั้นเนี่ยก็คือจะขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 17 บาทต่อหุ้น ราคานี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้แน่ว่าตกลงราคาขายเนี่ยคือเท่าไหร่แน่ ส่วนวันที่จะขึ้นเครื่องหมาย XR หรือ Exclude Rights คาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 8 กรกฎาคม 63 ซึ่งอธิบายนิดนึงว่า XR เนี่ยก็คือการซื้อหุ้นในวันที่ขึ้นเครื่องหมายเนี่ยก็จะไม่ได้รับสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนนั้นๆนะคะ ดังนั้นถ้าหากอยากได้หุ้นเพิ่มทุนก็จะต้องมีหุ้น MINT เนี่ยก่อนวัน XR แล้วก็ถือหุ้นให้จนถึงวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XR ไปแล้วนะคะ ถึงจะได้สิทธิ์ดังกล่าว แล้วผู้ถือหุ้นอย่างเราๆเนี่ยมีทางเลือกอะไรบ้าง ถ้าเกิดมันมีการเพิ่มทุนลักษณะนี้เกิดขึ้น ถ้าเราเป็นผู้ถือหุ้นอยู่เดิมเนี่ยเราก็ควรคิดให้คล้ายๆกับว่าเราจะซื้อหุ้นบริษัทนี้ใหม่ โดยพิจารณาว่าพื้นฐานกิจการยังดีไหม เหตุผลที่ต้องเพิ่มทุนเนี่ยเพื่อเอาเงินไปทำอะไร ทำแล้วเนี่ยกิจการจะส่งผลดีต่อกิจการหรือเปล่า แล้วก็ส่งผลดีกับผู้ถือหุ้นอย่างเราๆในอนาคตหรือเปล่าและท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าราคาที่เขาขายหุ้นเพิ่มทุนใหม่ให้เราเนี่ยราคามันเหมาะสมหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีทางเลือกในการตัดสินใจได้3แบบก็คือ ก็เพิ่มทุนกับเขาไป ถ้าเราดูแล้วว่าการเพิ่มทุนในครั้งนี้ กิจการเนี่ยก็ยังดีอยู่และราคาใช้สิทธิ์ก็เหมาะสม ซึ่งเราก็สามารถ เลือกได้ว่าเราจะใช้สิทธิ์เต็มสิทธิ์ที่เราซื้อได้ หรือเราจะซื้อน้อยกว่าสิทธิ์ที่เราซื้อได้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราตัดสินใจ ทางเลือกที่ 2 ก็คือขายหุ้นเดิมทิ้ง ในกรณีที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะสม ราคาไม่เหมาะสม พื้นฐานกิจการเปลี่ยนไป โดยการตัดสินใจว่าจะขายหุ้นเดิมทิ้งเนี่ยก็ควรตัดสินใจก่อนวันขึ้น XR เพราะราคาหุ้นเนี่ยจะถูกไดลูทลงหลังจากที่ขึ้น XR ดังนั้นถ้าเรามีหุ้นอยู่เดิม การตัดสินใจว่าจะเพิ่มทุนกับเขาหรือเปล่า หรือว่าจะขายหุ้นเดิมออก ก็ควรตัดสินใจก่อนวันขึ้น XR ทางเลือกที่ 3 ซึ่งทางเลือกนี้ไม่ค่อยแนะนำนะคะ ก็คือการถือหุ้นเดิมอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย อันนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อมีการเพิ่มทุนเนี่ยก็จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยถูกไดลูทลง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกำไรต่อหุ้นก็ถูกไดลูทลงด้วยเช่นกัน เพราะว่าจากจำนวนหุ้นเพิ่มทุนที่เข้ามาใหม่ในตลาดนั่นเอง การออกหุ้นเพิ่มทุน ที่เสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นเดิมที่ถืออยู่แล้วนะคะ ในครั้งนี้ MINT ยังจะมีการแจกใบสำคัญแสดงสิทธิ์หรือที่เราเรียกว่า warrant ที่จะมีใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญ หรือ W7 ซึ่งจะมีอายุ 3 ปี โดยจะให้ 17 หุ้นสามัญต่อ 1 หน่วยใบสำคัญแสดงสิทธิ์ก็คือต่อ 1 warrant นั่นเอง โดย 1 warrant เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหุ้น MINT ได้ 1 หุ้น ซึ่งการออก warrant ลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการออกหุ้นเพิ่มทุนนั่นเอง โดยที่ warrant นั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าหุ้นลูก แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่หุ้น มันเป็นแค่ใบแสดงสิทธิ์ที่เราสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นหุ้นแม่หรือหุ้นสามัญได้ แต่ว่าเราก็ยังต้องเสียเงินค่าเปลี่ยนให้บริษัท เราถึงจะเปลี่ยนหุ้น MINT ได้1หุ้นจาก warrant 1ตัว ก็คือเอา warrant 1ตัวบวกเงินค่าเปลี่ยน หรือ เงินในการใช้สิทธิ์ก็จะได้หุ้น MINT 1หุ้นนั่นเอง บริษัทเนี่ยก็จะได้เงินเข้าบริษัทจากตรงที่เราขอเปลี่ยนตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการแจก warrant มาให้เราฟรีๆก็ตาม ส่วนราคาเปลี่ยนหรือราคาใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบ ทำไมไม่ออกมาเป็นหุ้นเพิ่มทุนทั้งหมด ทำไมจะต้องออกส่วนหนึ่งเป็นหุ้นเพิ่มทุน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นลักษณะของ warrant ข้อดีของ warrant เนี่ยก็จะทำให้เรื่องของการ dilution เนี่ยเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าจะมีเวลาให้เราถือเนี่ยได้ 3 ปี แล้วก็จะกำหนดไว้ว่าให้เปลี่ยนตอนไหนได้บ้าง ก็จะทำให้คนที่อยากเปลี่ยนเนี่ยจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนเป็นหุ้นสามัญนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราได้ warrant มาเนี่ยสมมติว่าเราเป็นผู้ถือหุ้นเดิมแล้วได้ warrant มาฟรีๆเนี่ยเราก็จะมีอยู่ 3 ทางเลือก ทางเลือกแรกก็คือเอาไปแปลงสิทธิ์แลกหุ้น MINT มา ถ้าเราคิดแล้วว่าราคาที่ใช้สิทธิ์เนี่ยเหมาะสมเมื่อเทียบกับมูลค่าพื้นฐานของกิจการ และกิจการเนี้ยก็ยังมีพื้นฐานที่ดีอยู่ 2 เราก็เอา warrant ที่ได้มาเนี่ยไปขายในกระดานหุ้น ก็คือถ้าเราไม่แลกเราก็สามารถนำไปขายในกระดานหุ้นได้ เพราะว่า warrant เนี่ยที่ได้มาสามารถซื้อขายได้ในกระดานหุ้นตามปกติ ส่วนทางเลือกที่ 3 ก็คือปล่อย warrant ที่ได้มาฟรีๆเนี่ยหมดอายุไป อย่างที่บอกว่า warrant ที่ได้มาเนี่ยถ้าเราไม่เอาไปแลกหรือไม่ไปขายออกเนี่ยเมื่อถึงวันหมดอายุที่ครั้งนี้จะมีอายุประมาณ 3 ปีนับจากวันที่ออกเนี่ย เมื่อ warrant พวกนี้หมดอายุเนี่ย ก็จะหายไปจากตลาดและมูลค่าของมันก็คือศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นทางเลือกนี้ก็เป็นทางเลือกที่ไม่แนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เลือกใน2ทางเลือกแรก ก็คือไปแลกแปลงสิทธิ์ซะหรือถ้าเราดูแล้วมันไม่เหมาะสม พื้นฐานกิจการเปลี่ยนไป หรือการเติบโตในอนาคตอาจจะไม่ดี เราก็เอา warrant ที่ได้มาฟรีเนี่ยไปขายในตลาดได้ ทั้งหุ้นเพิ่มทุนแล้วก็ warrant เนี่ยก็ต้องรอเข้าที่ประชุมมติผู้ถือหุ้นนะคะเพื่อขอมติที่ประชุม ที่จะสามารถดำเนินการต่อไปได้ ส่วนผู้ถือหุ้น MINT อยู่เดิมเนี่ยก็คงต้องติดตามว่าหลังจากประชุมผลจะออกมายังไง แล้วก็พิจารณาว่าจะเพิ่มทุนกับ MINT หรือเปล่า ก็ขอฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR ที่ทำร่วมกับ Skill Lane นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Skill Lane แล้วก็พิมพ์ I-INVESTOR นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ